เขาแช่งตัวเอง เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว จึงว่าคนเริ่มใช้ปัญญามากขึ้น ก็จะไม่มีคนตบตีกัน ด่าว่ากัน ให้ร้ายกัน ทุกวันเราด่ากันทะเลาะกัน เบียดเบียนกันทุกวันนี้ เพราะคนเรายังขาดปัญญา เอาเถอะ เหมือนอย่างแม่โกรธลูก อยากจะด่าลูก อยากจะตีลูก ถ้าแม่มีสติปัญญาปุ๊บ ก็จะระงับได้ อ๋อ ลูกเขาไม่รู้เรื่องอะไร แล้วเราจะไปตีไปด่ามันอย่างไร ลูกก็ต้องรับแต่สิ่งที่ไม่ดีที่แม่ให้สิ ทั้งที่ความผิดของลูกไม่ถึงกับหน้าทุบตีเลย เพราะลูกเราเป็นที่รักของเรา แต่เวลาโกรธเราห้ามไม่อยู่ เราทุบตีเขา พอทุบตีด่าเขาแล้ว ก็กลับมาคิดได้ แม้ไม่น่าตีลูก ไม่น่าด่าลูก กลับมาขอโทษลูกอีก แสดงว่าถ้าพ่อแม่มีปัญญา จะด่าลูกไม่ได้ ตีลูกไม่ได้ ฉะนั้นสมัยนี้จึงว่าเราต้องใช้ปัญญาวุธ ปัญญาอันเป็นอาวุธ จึงว่าปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ คนจะมีเงินสักร้อยล้านพันล้าน ก็สู้คนมีปัญญาไม่ได้ บ้านเมืองไหน ถ้าคนมีปัญญา บ้านเมืองนั้นเจริญ ถ้าบ้านไหนเมืองไหนมีคนโง่นะ ใช้เงินอย่างเดียว ใช้เป็นอย่างเดียว อยากจะได้เงิน มีเงินเป็นใหญ่ ฉันถือว่าเงินดีที่สุดในโลก ซื้ออะไรได้ทุกอย่าง ถ้ามีคนแบบนี้เต็มแผ่นดินเรานะ ไม่ช้าเมืองไทยเราจะล้มละลาย ประเทศนั้นก็จะล้มละลายเพราะคนโง่มาก คิดว่าเงินเป็นใหญ่ ต้องคิดว่าปัญญานี่สำคัญ เหมือนคนมาจากเมืองจีนสมัยก่อน ไม่มีอะไรเลย มีแต่มันสมองมา คนไทยเป็นเจ้าของแผ่นดิน คนจีนไม่มีอะไรเลย เสื่อผืนหมอนใบ แต่ใช้สติปัญญาขยันหมั่นเพียรทำมาหากิน เป็นคนรวยได้ เป็นเจ้าของตลาดได้ เพราะอะไร เพราะมีปัญญา เราไม่ต้องมีปัญญาถึงกับร่ำรวยขนาดนั้นหรอก ปัญญาแค่เราอยู่ด้วยกัน เราไม่ด่าเขา หรือรู้ว่าด่าเขาไม่ดี นี่ถือว่าใช้ได้แล้ว และเวลาเขาด่าเรามาแบบหยาบๆคายๆ เราไม่โกรธ อภัยให้เขาด้วยปัญญาว่าเขาทุกข์ เขาไม่ดีที่ปาก เขาน่าสงสาร แค่นี้โลกสงบสุข โยมลองดูสิ สมมุติว่าถ้ามีคนตามนินทาคน ไปอยู่ที่ไหนก็พูดแต่เรื่องนินทาคน พูดให้ร้ายคน พูดเสียดสีคน แล้วถ้าเราไม่มีปัญญาก็จะคล้อยตาม มันสนุกไปด้วย ติคน ว่าคนรู้สึกว่ามันสนุก แต่พอเรามีปัญญาปุ๊บว่า ถ้าเราถูกนินทาล่ะ เราถูกให้ร้ายล่ะ เราเป็นเจ้าทุกข์ล่ะ พอเรารู้ว่าเขาด่าเรา เขาให้ร้ายเรา เขานินทาเรา เราจะชอบไหม เราจะสบายใจไหม เราจะนอนหลับไหม คนที่เขานินทาเราทุกวัน ให้ร้ายเราทุกวัน จะรู้สึกสะเทือนใจว่าไม่ชอบนะ เราก็ไม่ชอบ ใครนินทาเราก็ไม่ชอบ แสดงว่าถ้าหากเรานินทาคนอื่น คนที่เรานินทาเขารู้เรื่อง เขาก็ไม่ชอบตัวเรา ถ้าเรามีปัญญาก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็นินทาใครไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ชอบ เราก็ไม่ชอบ ถ้าเกิดเขาชมเราล่ะ พอเราได้ยินว่าเขาชม เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมากเลย ชมนี่อิ่มยิ่งกว่ากินข้าวอีก รู้ว่าเขาว่าเราดี เมื่อรู้ว่าเขาชมเราดี ก็รู้สึกเราชอบ เราก็รู้ว่า อ๋อ คนเรา ถ้าเราชมเขา เขาก็มีความสุขอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนี้ เพราะต้องการให้เรามีปัญญา ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เราว่าเขานินทาเขา เขาก็ทุกข์ เราชมเชยเขา เขาก็สุข เหมือนที่เราถูกชมเชย โลกนี้จึงต้องอยู่ด้วยการเห็นใจกัน คนจะลดคำหยาบคาย คำเสียดสี คำนินทาให้ร้าย คำพูดหลอกลวงให้กันเสียใจ ถ้าปีใหม่เราลดสิ่งนี้ได้นะ เราใช้ปัญญาแค่มีกุศลกรรมบท10 ปีใหม่นี้ถือว่าเจริญ คนนั้นจะโชคดี 1. ไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักขโมยของเขา 3. ไม่ผิดกาเม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4. ไม่พูดเท็จ 5. ไม่พูดส่อเสียด 6. ไม่พูดคำหยาบ 7. ไม่พูดเพ้อเจ้อ 8. ไม่โลภอยากได้ของเขา 9. ไม่พยายามปองร้ายอภัยให้ผู้อื่น 10. เห็นชอบตามทำนองคองธรรม ถือว่าทำความดีต้องได้ดีแก่เรา การเมตตา การอภัยถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐ ถ้าปีนี้คนเราเตรียมธรรมะไว้ใช้ในครอบครัวทุกคน อาตมาว่าปีนี้ปีที่ดี ถ้าทุกคนคิดว่าปีนี้รวย แต่ว่ารวยอย่างเดียวแล้วไม่มีศีลธรรม มันจะมีความสุขเหรอ ใช่ไหม เรามีเงินมีบ้านใหญ่บ้านโต แต่เราทะเลาะกันทุกวัน แล้วเราจะมีความสุขไหม เราไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เราระแวงสงสัย มันก็ไม่มีความสุข เราจะหวังเราอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องมีธรรมะไว้ในครอบครัวด้วย เงินทองอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องใช้ปัญญา ฉะนั้นอาตมาจึงหวังว่า ปีนี้คงจะมีคนใช้ศีลธรรมเข้าไปบริหารบ้านเมือง เข้าไปบริหารครอบครัวให้มีหลักธรรม ให้เข้าถึงกุศลกรรมบท10ก็พอแล้วโยม จะเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นอธิบดี เป็นพ่อแม่คน ขอให้มีกุศลกรรมบท10อาตมาถือว่าปีนี้ปีเจริญ ปีแห่งปัญญา ถ้าจะเอาแต่เงินทอง ปีนี้เศรษฐกิจไทยรุ่งเรืองร่ำรวยกันทั่วหน้าทั่วตา มีหรือคนเราถ้าโลภแล้วจะเป็นคนดีได้ทุกคน โลภมากๆอาจจะเบียดเบียนคนอื่นมาก็ได้ อาจจะไปเอาสิ่งที่คนอื่นเขาเดือดร้อนมาก็ได้ ฉะนั้นทำอย่างไร คนเราเมื่อรวยแล้วทุกคนมีคุณธรรม มีศีลธรรม ก็จะไปมองย้อนว่าคนที่เดือดร้อนนี้ ถ้าเราให้เขาจะมีความสุข เราให้ทานเราจะมีความสุข เรารู้จักไปให้คนอื่นที่เขาเดือดร้อน ที่ตกทุกข์ได้ยาก แล้วเราจะมีความสุขมากเลย ความสุขที่เราคิดนี้ไม่ใช่ความสุขเพราะรวยเงิน สุขเพราะการให้ได้ไปทำบุญทำทานให้แก่คนน้ำท่วม ไฟไหม้ คนอดอยากยากจน กลับมีความสุข เผลอๆ ความสุขมันได้ตรงนี้เอง ความที่ได้จากความเสียสละ จากการให้ นี่สุขด้วยปัญญา เราก็ดีใจนะว่า ปีใหม่ก็จะเปลี่ยนจิตใจคน เปลี่ยนคนโง่ให้เป็นคนฉลาด คนที่ทุกข์ให้พ้นทุกข์ คนที่ไม่มีบุญก็มีบุญ คนไม่มีวาสนาก็จะได้มีวาสนา คนไม่มีโอกาสก็จะได้มีโอกาสได้พัฒนาตนเองในปีนี้ ไม่ใช่ปีใหม่แล้วยังไม่ส่างเมา นี่ตายเลย โยมยังถอนไม่ขึ้น ยังลุกไม่ขึ้น ปีใหม่ไปนอนอยู่ในโรงพยาบาล จะทำไงโยม ซิ่งจัด ต้องไปนอนโรงพยาบาล ปีใหม่ชัยโยไม่ออกเลยใช่ไหม เผลอๆปีหน้ายังไม่หายเลย แต่ถ้าเรามีปัญญาก็ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะไม่ประมาท อย่างนี้โยมรอดพ้นแล้ว ปีใหม่นี้โยมรอดพ้นแล้ว มาวัดได้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ ได้ถือว่าเป็นปีแห่งความโชคดีที่เราไม่มีทุกข์ไม่มีเคราะห์ไม่มีเวรอะไร เท่ากับเราพ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศก มาถึงวัดมาตักบาตรทำบุญได้ นี่ถือว่าโชคดี อย่างนี้ก็พอแล้วโยม ไม่ใช่ปีใหม่แล้วไปฉลองผิดๆนะ แม้ปีใหม่ทั้งทีขอซื้อสักงวด กะจะรวยเลยปีนี้ใต้ดินบนดินซื้อใหญ่ หมดเลยคราวนี้ ถ้าปีนี้ไปเริ่มต้นแบบนี้ แล้วซื้อตลอดปี หมดตัวเลยคราวนี้ ปีนี้ต้องเก็บเงินเก็บเงินไว้สักก้อนหนึ่ง ปีหน้าจะได้รวยกว่านี้ ปีนี้ได้10,000ปีหน้าเอา20,000กะว่าเก็บเงินไว้สักก้อนหนึ่ง ปีหนึ่งก็รวยทีหนึ่ง เอ๊ เรามันรวยทุกปีนี่ใช่ไหม กลายเป็นว่าเป็นคนรวยทุกปี ปีที่แล้วเก็บเงินได้10,000ปีนี้เก็บได้20,000ก็รวยทุกปีเลยดีใจไหมล่ะโยม ถ้าปีที่แล้วก็หมดไป10,000ปีนี้ก็หมดไปอีก20,000เป็นหนี้เขาอีกแล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หมดอีกต้องเป็นหนี้เขาอย่างนี้แล้ว จนทุกปีก็แย่เลย ถ้าปีใหม่บ่อยๆเราก็จนหมดเขาเรียกว่า ปีแห่งไม่มีปัญญา เก่าก็ไม่ฉลาดใหม่ก็ไม่ฉลาด ก็ต้องเก็บไว้ให้ได้ทุกปีสิโยม ปีใหม่ต้องมีเงินเหลือทุกปีนะอาตมาว่าทุกคนจะดีใจ ถ้าปีใหม่ใช้หมดเกลี้ยงไม่มีเหลืออย่างนี้ แล้วจะดีใจได้อย่างไร ส่างเมาขึ้นมาก็หมดตัวเลยคราวนี้ เอาล่ะ วันนี้ขอให้ญาติโยมทุกคนที่ตั้งใจมารับพรปีใหม่ พรที่ดีก็มีพระรัตนตรัย ที่จะเป็นเครื่องคุ้มครองปกปักรักษาญาติโยม ก็ขอให้ญาติโยมและครอบครัวเป็นสุข มีความรักความสามัคคีอบอุ่นในครอบครัวเห็นอกเห็นใจขอให้ทุกคนมีความสุขในครอบครัว และก็ให้มีความเจริญในหน้าที่การงาน ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดปีใหม่และตลอดไป หลวงปู่ฝากไว้ บันทึกคติธรรมและธรรมเทศนาของพระราชวุฒาจารย์หลวงปู่ดูล อตุโล รวบรวมบันทึกไว้โดยพระโพธินันทมุนี คำชวนอ่าน หลายท่านได้เรียกร้องถามหาถึงพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ ใครอยากจะได้ฟังได้อ่าน อาตมาภาพขอสารภาพตามความเป็นจริงว่า ธรรมเทศนาหรือโอวาทของหลวงปู่ เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง ทั้งนี้เนื่องจากท่านไม่เคยเทศเป็นกัน หรือแสดงเป็นเรื่องราวยาวๆเพียงแต่เมื่อสอนภาวนา หรือกล่าวตักเตือนลูกศิษย์ หรือตอบคำถาม ตลอดถึงสนทนากับพระเถระอื่นๆหลวงปู่ก็จะกล่าวอย่างสั้นๆด้วยความระมัดระวัง ยกข้อธรรมะมากล่าวอย่างย่อๆนอกจากนี้ท่านไม่เคยแสดงในพิธีการงานใดอีกเลย เพื่อเป็นการสนองความต้องการแก่ท่านที่สนใจในคติธรรม คำสอนของหลวงปู่ อาตมาภาพจึงพยายามรวบรวมธรรมะสั้นๆทั้งที่เป็นสัจธรรมล้วนๆหรือเป็นคำสอนคำเตือน และธรรมะที่ท่านกล่าวตอบคำถามของผู้ถาม ตลอดจนถึงพระพุทธพจน์บางตอน จากพระไตรปิฎกที่หลวงปู่ชอบยกขึ้นมาปรารภให้ฟังเสมอๆเพราะได้อยู่กับหลวงปู่มาเป็นเวลายาวนานตลอดอายุขัยของท่าน จากที่เคยบันทึกไว้บ้าง หรือจำไว้บ้าง รวมไว้ในหนังสือเล่มนี้เป็นครั้งแรก สิ่งที่น่าสังเกตและน่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งคือ หลวงปู่มีปกติเป็นผู้ไม่พูดหรือพูดน้อยที่สุด แต่มีปฏิภาณไหวพริบเร็วฉับไวมาก และไม่ผิดพลาดพูดสั้นย่อแต่อมความหมายไว้อย่างสมบูรณ์ คำพูดของท่านแต่ละประโยค มีความหมายและเนื้อหาจบลงโดยสิ้นเชิง เหมือนหนึ่งสะกิดผู้ฟังหรือผู้ถามให้ฉุกคิดอยู่เป็นเวลานาน แล้วก็ต้องใช้ความตรึกตรองด้วยปัญญาอย่างลึกซึ้ง อันหนึ่ง ท่านผู้อ่านอาจสงสัยว่า ข้อธรรมะของหลวงปู่ในเล่มนี้เห็นมีทั้งธรรมะแบบธรรมดาก็มี แบบชวนขบขันก็มี หรือแบบสัจธรรมล้วนๆก็มี ทำไมจึงไม่เรียงลำดับให้ผู้อ่าน อ่านได้จากง่ายไปหายาก หรือต่ำไปหาสูงเป็นต้น ที่ไม่เรียงลำดับไว้นั้น ก็เพราะว่า ข้อความของธรรมและเรื่องนั้น มีใจความจบลงเฉพาะหน้าแต่ละหน้าอยู่แล้ว และถือว่า เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศทางความคิดไปในตัวด้วย หรือหากเป็นการไม่เหมาะสมประการใด โดยเป็นการบังอาจเกินควร หรือผิดพลาดบกพร่องประการใด ขอท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ได้เมตตาอภัยแก่อาตมา ผู้มีสติปัญญาอันน้อยนิดนี้ด้วยเถิด ธรรมปฏิสันถาน เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2522 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เสด็จเยี่ยมหลวงปู่ เป็นการส่วนพระองค์ เมื่อทั้งสองพระองค์ ทรงถามถึงสุขภาพอนามัย และการอยู่สำราญแห่งอริยบทของหลวงปู่แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปุจฉาว่า หลวงปู่ การละกิเลสนั้น ควรละกิเลสอะไรก่อน หลวงปู่ถวายวิสัชนาว่า กิเลสทั้งหมดเกิดรวมอยู่ที่จิต ให้เพ่งมองดูที่จิต อันไหนเกิดก่อน ให้ละอันนั้นก่อน หลวงปู่ไม่ฝืนสังขาร ทุกครั้งที่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์เสด็จเยี่ยมหลวงปู่ หลังจากเสด็จพระราชกรณียกิจในการเยี่ยมแล้ว เมื่อเสด็จกลับ ทรงมีพระดำรัสคำสุดท้ายว่า ขออาราธนาหลวงปู่ให้ดำรงขันอยู่เกิน100 ปี เพื่อเป็นที่เคารพนับถือของปวงชนทั่วไป หลวงปู่รับได้ไหม ทั้งที่พระราชดำรัสนี้เป็นสัมมาวจีกรรม ทรงประทานพรแก่หลวงปู่โดยพระราชอัธยาศัย หลวงปู่ก็ไม่กล้ารับ และไม่อาจฝืนสังขาร จึงถวายพระพรว่า อาตมาภาพรับไม่ได้หรอก แล้วแต่สังขารเขาจะเป็นไปของเขาเอง ปรารภธรรมะเรื่องอริยสัจสี่ พระเถระฝ่ายกรรมฐานเข้าถวายสักการะหลวงปู่ ในวันเข้าพรรษาปีพุทธศักราช 2499 หลังฟังโอวาทและข้อธรรมอันลึกซึ้งข้ออื่นๆแล้ว หลวงปู่สรุปใจความ อริยสัจสี่ให้ฟังว่า จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย อันผลเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตเป็นนิโรธ สิ่งที่อยู่เหนือคำพูด อุบาสกผู้คงแก่เรียนคนหนึ่งสนทนากับหลวงปู่ว่า กระผมเชื่อว่า แม้ในปัจจุบัน พระผู้ปฏิบัติถึงขั้นบรรลุมรรคผลนิพพานก็คงมีอยู่ไม่น้อย เหตุใดท่านเหล่านั้น จึงไม่แสดงตนให้ปรากฏ เพื่อให้ผู้สนใจปฏิบัติทราบว่า ท่านได้บรรลุถึงคุณธรรมนั้นๆแล้ว เขาจะได้มีกำลังใจ และมีความหวังเพื่อเป็นพลังเร่งความเพียร ในทางปฏิบัติให้เต็มที่ หลวงปู่กล่าวว่า ผู้ที่เขาตรัสรู้แล้ว เขาไม่พูดว่าเขารู้แล้วซึ่งอะไร เพราะสิ่งนั้นมันอยู่เหนือคำพูดทั้งหมด หลวงปู่เตือนพระผู้ประมาท ภิกษุผู้อยู่ด้วยความประมาทคอยนับจำนวนศีลของตนแต่ในตำราคือมีความพอใจภูมิใจกับจำนวนศีลที่มีอยู่ในคัมภีร์ ว่าตนนั้นมีศีลถึง227ข้อ ส่วนที่ตั้งใจปฏิบัติให้ได้นั้น จะมีสักกี่ข้อ จริงแต่ไม่จริง ผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ทำสมาธิภาวนาเมื่อปรากฏผลออกมาในรูปแบบต่างๆย่อมเกิดความสงสัยขึ้นเป็นธรรมดาเช่น เห็นนิมิตในรูปที่ไม่ตรงกันบ้าง ปรากฏอวัยวะร่างกายของตนเองบ้าง ส่วนมากมากราบเรียนหลวงปู่เพื่อให้ช่วยแก้ไข หรือแนะอุบายปฏิบัติต่อไปอีก มีจำนวนมากที่ถามว่า ภาวนาแล้วก็เห็นนรกสวรรค์วิมานเทวดา หรือไม่ก็เป็นองค์พระพุทธรูปมาปรากฏอยู่ในตัวเรา สิ่งที่เห็นเหล่านี้เป็นจริงหรือ หลวงปู่บอกว่า ที่เห็นนั้นเขาเห็นจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็น ไม่จริง แนะวิธีละนิมิต ถามหลวงปู่ต่ออีกว่า นิมิตทั้งหลายแหล่หลวงปู่บอกว่ายังเป็นของภายนอกทั้งหมด จะเอามาทำอะไรยังไม่ได้ ถ้าติดอยู่ในนิมิตนั้นก็ยังอยู่แค่นั้นไม่ก้าวต่อไปอีก จะเป็นด้วยเหตุที่กระผมอยู่ในนิมิตนี้มานานหรืออย่างไร จึงหลีกไม่พ้น นั่งภาวนาทีไร พอจิตจะรวมสงบก็เข้าถึงภาวะนั้นทันที